ก็สวัสดีครับนี่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคลิปนี้ก็มาดู การรดน้ำกันต่อนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเจอเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ก็ดูการรดน้ำเนี่ยเราใช้โหมด สี่โลเกียร์หนึ่งยิงดิฟนะไปเรื่อยๆนั่นนี่โชเฟอร์อาทารถเองนะยามเย็นไม่มีแดดแล้วไอ้ไอ้นี่มันกลัวแดดนะ <coughs> แต่ผมตากแดดเนี่ยผมยังไม่ดำเท่ามันเลย <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไร นี่ก็สรุปการรดน้ำนะใช้ไปประมาณสัก เอ่อนี่รถรถที่สี่แล้วนะประมาณ เก้า ไม่ใช่เก้า เจ็ด เจ็ดพันลิตรนะเจ็ดพันลิตรนะเมื่อเช้าสองเมื่อกี้หนึ่ง สองสองหกเจ็ดพันลิตรนะแต่นี่โชเฟอร์มันเน้นเยอะๆหน่อย รอบนี้นะมันเน้นเยอะ นะจริงๆแล้วเจ็ดพันลิตรน่าจะพอแปลงนี้นะสี่ร้อยห้าสิบ หกต้นนะ เจ็ดพันลิตรน่าจะพอ ต้นละยี่สิบวินาที นะ นี่มันเน้นแช่นานมันก็หมดเร็วหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรนะฝั่งนี้รถ เยอะมันก็จะได้อยู่ได้นานๆนะโอ้โหโคตร ฝุ่นเยอะมากนะครับ ก็จำเป็นต้องรดไหมเหรอ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพต้นนะผมว่าขึ้นอยู่กับสภาพต้น นะถ้าต้นมันเหี่ยวเกินเนี่ยก็ควรที่จะรดนะครับ ไม่งั้นมันตายเหมือนกัน นะแต่โอกาสตายมีไหมมันก็มีเหมือนกันนะ แต่ส่วนมากก็จะทนแล้งอยู่แล้วแหละปาล์มพืชพวกนี้ออกแบบมาให้ค่อนข้างที่จะทนแล้ง นะแต่ถ้าเรารดน้ำเนี่ยมันก็ดีนะในช่วง ต้นมันยังเล็กๆเนี่ยมันก็ดีนะครับ ดีกว่าไม่รดนะ รดประคองประคองไว้อะ เผื่อโชคดีนะเดือนหน้าเดือนอะไรฝนตกมันก็จะดีนะแล้วถามว่าควรที่จะ เอ่อ รดยังไงกี่วันรดทีนะ ก็อาทิตย์รดหนึ่งครั้งก็ได้นะหรือว่าสามสี่วันรดครั้งหนึ่งก็ได้ นะปาล์มเนี่ยมันทนอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นพืชอื่นไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นทุเรียนเนี่ยต้องเดินระบบน้ำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเอาต้นต้นมาลงนะครับ แต่แปลงนี้ก็เป็นปาล์มนะ รดพอประคองมุกไว้นะครับ พอแตกยงแตกยอดอะไรเนี่ย สวยก็ ไม่ต้องรดก็ได้หรือว่าจะรดต่อก็ดี นะครับ นี่ถ้ารดแช่นานนี่เห็นไหมแป๊บเดียว พันลิตรแป๊บเดียวหมดนะ นี่แช่ไปประมาณสักสี่สิบวิได้ไหมเนี่ยโชเฟอร์ น่าจะสี่สิบวิ นับหนึ่งถึงสี่สิบในใจ นะแต่ไม่มีผลนะเห็นไหมมันจะไหลออกไปน่าจะลด แต่ว่าก็ได้อยู่นะมันต้องแต่งโคนแต่งอะไรให้มัน กูโดนได้ นะ ถามว่ามันจะกินไฟแบตเตอรี่ไหมเหรอมันก็ไม่นะเพราะผมเคยใช้มาตั้งแต่สมัย Ford Ranger ยังอยู่ นะไอ้ปั๊มน้ำตัวนี้นะ ปั๊มน้ำตัวนี้นะ สองพัน จี พี เอส ถือว่ามันก็ใช้ได้อยู่ ไฟรถไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่าเราสตาร์ทเครื่องมันก็ปั่นไปเรื่อยๆแหละ แต่ถ้า ใช้แบตเตอรี่เพียวๆมันก็ต้องกินไฟมันบ้างนะกินไฟจากแบตเตอรี่บ้างเป็นธรรมดา นะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวก นะประหยัด นะประหยัดตังค์ไม่ต้องไปซื้อน้ำมันเบนซินนะไง นะแต่ถ้าได้ปั๊มเบนซิน นะมันก็เร็วกว่าอยู่แล้วนะ แต่นี่มันก็จะช้าหน่อย สำหรับปั๊มเล็กก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะถือว่าใช้ได้ <laughs> มือเดียวนะครับ นะพวงอะไรหนักใช้ได้ไป นะครับหลังจากที่เราได้ ลองพันธุ์สุราษฎร์มาเยอะแล้วหนึ่งสอง เอ่อเจ็ดเก้า นะมาลองโกลเด้นกันบ้างนะมาลุ้นกันไปเรื่อยๆว่ามันจะเป็นยังไง นะแปลงนี้ก็น่าจะเห็นคลิปเยอะหน่อยแหละ <coughs> นะเพราะว่าจะถ่ายเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับนี้เลย จะได้บันทึกไว้ด้วยนะว่า เราทำอะไรไปกับมันบ้างนะ น้ำหมดเหรอ ตั้งแต่ปลูกไถ กวาดขุดฝังนะแล้วก็มาไถไถเนี่ยได้ถ่ายน้อยหน่อยนะเพราะโชเฟอร์มันเขียดถ่าย ผมก็ไม่ไหวนะเหนื่อย ไถปรับพื้นที่เนี่ยใช้เวลานานเหมือนกันนะแปลงเนี่ย สรุปการไถเนี่ยประมาณสี่ถึงห้าวันนะ มันเป็นหลุมเก่าด้วยที่เราขุดไว้นะ ไม่ง่ายนะแปลงนี้ คุณที่ดูเป็นคูขวางขวางแบบนี้เลย นะแล้วเราต้องไถไถแล้วก็ปาดลงคูลงคูโอ้โหเหนื่อยชิบหาย นะเล่นสะปวดเอวอะแปลงนี้ นะยี่สิบ เอ็ดยี่สิบสองไร่สี่ร้อยห้าสิบ หกต้นนะ โอ้โห ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อย นะเหนื่อยหน่อยนะแล้วก็มารดน้ำอีกรดน้ำ แปด แปดพันลิตร นี่ ถามว่าง่ายไหมทำปาล์มผมว่าง่ายนะ <laughs> ง่ายกว่าพืชอื่นนะถ้าเป็นทุเรียนอะไรเนี่ยก็ต้องใช้ต้นทุนเยอะ นะไม่ได้สรุปค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับกวาดแล้วก็ไถเลยนะแต่ไถเนี่ยยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์ที นะถ้ากวาดขุด ฝัง ถังน้ำมันหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะ ใช้น้ำมันไปประมาณหก ห้าถังครึ่งนะรู้สึกว่าห้าถังครึ่ง นะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวทำคลิปสรุปค่าใช้จ่ายแปลงนี้นะยี่สิบ สองไร่ก็แล้วกันนะผมตีว่ายี่สิบสองไร่สี่สิบ เอ่อสี่ร้อย ห้าสิบหกต้น นะสรุปค่าใช้จ่ายเป็น ช่วงๆไปช่วงกวาดขุดฝังนะแล้วก็ช่วงปลูกแล้วก็ช่วงไถ นะช่วงรดน้ำเนี่ยไม่ต้องมึงนะค่าใช้จ่ายเนี่ยมันไม่มีอะไรเยอะแยะมากมาย นะ ก็ ปลูกปาล์มผ่าแล้งนะปลูกได้นะนี่ถ้ามีอุปกรณ์ครบครันปลูกได้เลย นะถ้ามีชุดน้ำแบบนี้นะผมไม่ค่อยกลัวนะปลูกได้หมดเลย นะเพราะอุปกรณ์เราค่อนข้างที่จะพร้อม นะถังน้ำพันลิตรอะไรเนี่ยพร้อมแล้ว ปั๊มเปิ้มอะไรเนี่ยมันก็พร้อม ต้องขยับซ้ายนิดนึง กำลังมันค่อนข้างจะดีนะเจ้า D-Max เนี่ย โชเฟอร์ครับ เป็นไงบ้างครับแปลงนี้ เสียงเงียบกริบนะปั๊มซีโฟนะไม่ใช่โซฟา ลอย ข้อดีของมันเนี่ยก็คือดูดน้ำได้ค่อนข้างที่จะเร็วในระดับหนึ่ง นะแต่ข้อเสียมันเนี่ยก็คือ <laughs> เขาน่าจะทำแบบให้มันตั้งได้เลยนะตั้งแล้วมันจะดูดหมดถังเลยง่ายๆคือมันตั้งแล้วมันดูดหมดถังเลยเนี่ยมันเที่ยวตะแคงข้างดูแล้วเนี่ย มันก็จะดูดดูดน้ำไม่ค่อยหมดถังสักเท่าไหร่ ถ้ามันแบบถ่วงไว้เลยจะดีมาก เอามา พันลิตรเนี่ย ก็น่าจะเหลือสักประมาณหนึ่งร้อยลิตร เหลือสักหนึ่งร้อยลิตรเนี่ยประมาณนี้ เหลือประมาณนี้นิดนึง นะเพราะว่าปั๊มมันมันไม่ได้ ตั้งถ้ามันตั้งแบบ ปุ๊บเหมือนในเรือเนี่ยมันก็จะดูดหมดเลย นะแต่นี่มันไม่ได้ตั้งแบบนั้น มันเป็นเพราะสายเราด้วยนะ มันก็ทำยากนิดนึง นะเอาเท่าที่ได้นะ มันก็ไม่เป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดหรอกนะ จะให้เอาเป๊ะเป๊ะ นะน้ำกี่ลิตรต่อต้นพี่ เอ่อมันกี่วินาทีต่อมันก็เป๊ะเป๊ะไม่ได้นะเราต้องคร่าวๆนะ มันเป๊ะค่อนข้างที่จะยาก จะให้เป๊ะหมดทุกอย่างเนี่ยให้ตรง คำนวณตรงเป๊ะๆเนี่ยมันยากนะต้องคร่าวๆเอาง่ายๆก็คือต้องคร่าวๆนะคร่าวๆนับในใจ ยี่สิบวินะหนึ่งถึงยี่สิบนะหรือถ้ามีนาฬิกาคุณจะจับเวลาก็ได้นะแต่ซีเรียสเรื่องความแม่นยำอะไรขนาดนั้น นะแต่เราก็ลดลดประคองประคองไป นะก็ถังถังถังนึงเนี่ยสรุป ลดประมาณยี่สิบวินะ คละคละเฉลี่ยไป ก็ได้ประมาณแปดสิบต้น ลอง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 เอาไปคำนวณดูแล้วกันไปถอด square root ดู นะแต่ไม่ต้องขนาดนั้นนะแต่เมื่อกี้โชเฟอร์ลองนับเล่นๆดูหนึ่งพันลิตรเนี่ย มันลดไม่ถึงหรอกหนึ่งพันลิตรนะมันต้องเหลือสักร้อยลิตรอ่ะ ก็ประมาณแปดสิบต้น นะได้ถังใหญ่แบบนี้นะแปดสิบต้น ก็ถือว่าใช้ได้นะ เฮ้ยไม่ใช่แปดสิบต้นดิสี่สิบต้นนะสี่สิบต้นถังหนึ่งสี่สิบต้นก็ใช้ได้ใช้ได้ นะแล้วแต่ความนานของแต่ละท่านน่าจะแช่นานจะแช่ไม่นาน นะ จะให้เป๊ะหมดทุกเรื่องมันก็คงยาก โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม